สวัสดีครับ เรามาทำความรู้จักกันสักนิด ผมคือเครื่องกรองน้ำฝักบัว PURE Charcoal ครับ ในตัวของผมประกอบไปด้วยสารกรอง Activate Super Charcoal และ Stainless Filter หน้าที่ของผมคือกรองสิ่งปนเปื้อน สารเคมี และสารคลอรีนที่มากับน้ำ สารคลอรีนนั้นเป็นศัตรูตัวร้ายของเส้นผมที่จะเข้าไปกัด ทำลาย และฟอกสีผม ทำให้เส้นผมไม่แข็งแรง เปราะและขาดง่าย สารคลอรีนยังทำให้ผิวแห้งเกิดริ้วรอยได้ง่าย และสำหรับคนที่ผิวแห้งแพ้ง่ายอยู่แล้ว ผลที่ตามมาคือผื่นคันต่างๆ ผมติดตั้งได้กับฝักบัวทุกรุ่น ผมสามารถติดตั้งได้กับเครื่องทำน้ำอุ่นทุกยี่ห้อ ติดตั้งผมเพื่อล้างหน้าแปรงฟัน ติดตั้งผมในครัวเพื่อล้างผักผลไม้และทำอาหาร ติดตั้งผมก่อนเข้าเครื่องซักผ้า ผมติดตามคุณไปได้ทุกที่นะครับ ผมอายุยืนใช้ได้ถึง 6 เดือนเลยนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพและปริมาณการใช้น้ำของคุณ ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปดูแลสมาชิกในครอบครัวของคุณด้วยนะครับ บ้านเดียวครบจบเรื่องน้ำ